สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายสำหรับทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักกันนะคะ วันนี้เรามาเจาะลึก ใจเขาคนนั้นนะคะ ที่คุณคิดถึงเขานะคะณตอนนี้นะเดี๋ยวนี้นะคะเขาคิดยังไงตอนนี้เขาทำอะไร มาเจาะลึกดูความรู้สึกเขาตอนนี้นะคะ ความรู้สึกเขาคนนั้นเก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้เขาคนนั้นนะคะ ความรู้สึกตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ความรู้สึกเขาคนนั้นเป็นยังไงตอนนี้เขาทำอะไรเขาเป็นยังไง สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้ อากาศ เปลี่ยนคนป่วยเยอะนะคะ ดูแลสุขภาพ ลูกสาวคนเล็กก็ป่วย มา เรามาเข้าเรื่องกันแบบว่ามาดูความรู้สึก เขาคนนั้นเจาะลึกณตอนนี้ณเดี๋ยวนี้ เป็นยังไง สามไม้เท้านะคะธาตุไฟเมฆสิงห์ธนูนะคะเขายังมองการไกลคิดถึงกอดรัดคุณอยู่นะคะ ความคิดถึงความห่วงใยความ มองการไกลอย่างนี้นะคะสามไม้เท้า เขาความกระตือรือร้นการทะเยอทะยานในการงานของเขาก้าวหน้านะคะเขามีการวางแผน มองการไกล อยากติดต่อสื่อสารมาเขามองการไกลระหว่างเรื่องกับคุณกับเขาช่วงนี้นะคะ เขาอยากแบบว่าเขามีอำนาจตัดสินใจนะคะ คือสามไม้เท้านะคะ รอผลพันธ์ ดีรอผลพันธ์ที่ดีนะจากสิ่งที่ทำไว้บอกตอบกลับมานะคะ คือเขาคิดว่าความสัมพันธ์คุณระหว่างคุณกับเขานะคะ คือ ยังไปต่อกันได้นะคะแล้วนะคะสี่ไม้เท้าเห็นไหมคะธาตุไฟเมฆสิงห์ธนู คือคุณก็เหมือนบ้านนะคะ การเฉลิมฉลองการแบบว่า มั่นหมายแต่งงาน โดดเด่นแล้วก็โดดเด่นนะคะไพ่พลังงานวันนี้นะคะ เขาอยู่ในแวดวงสังคมที่แบบว่ามีคนรู้จักนับหน้าถือตานะคะเป็น คนที่มีแบบว่าประสบการณ์แบบว่าเป็นที่รู้จักของคนรอบข้างนะคะ เห็นไหมคะสี่ไม้เท้าแบบว่าการเฉลิมฉลองนะคะ จะมีข่าวดีสังสรรค์อะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะคะ การแต่งงานได้นะคะ เนี่ยเขามองการไกลวางแผนอะไรอยู่นะคะเนี่ย แล้วก็ สี่ถ้วยเห็นไหมคะ ธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎนะคะ มีสองถ้วยข้างๆเขานะคะพยายามแบบว่า แตกต่างกันไปนะคะถ้วยนะคะ พยายามมาหยิบ พยายามมา ดึงมือเขาไป เอาแบบว่าถ้วยใบนี้นะคะแต่เขายังกอดอก แบบว่ามองแต่ถ้วยข้างอยู่ข้างล่างนี้นะคะเขายังแบบว่าคิดถึงคุณแบบว่า เขาโหยหาคุณนะคะคิดถึงคุณ เขารักคุณนะคะเขาแบบว่ายังไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ สามถ้วยเห็นไหมคะ ธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎ คือ ความรักโดดเด่นนะคะอาจจะแบบว่า เขาคิดอยากจะ ถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกับคุณเลยนะคะณตอนนี้นะเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเก๋ตั้งหัวข้อว่า ถามความรู้สึกเขาณตอนนี้นะคะนั่นแหละค่ะคือสี่ไม้เท้าสามไม้เท้าสี่ไม้เท้าแล้วก็สี่ถ้วยแล้วก็ สามถ้วยออกมานะคะบ่งบอกว่าเขาคิดถึงคุณเขารักคุณมากนะคะคือ การเจริญเติบโตในความสัมพันธ์นะคะเขาอยากมีความพัฒนา ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเขาคิดไปถึงการแต่งงานมั่นหมายเลยนะคะ เขามีความคิดสร้างสรรค์ระหว่างคุณกับเขาเขามองคุณดีมากนะคะเขาเป็นคนมีเสน่ห์ในแวดวงสังคมเขานะคะเขาโดดเด่นอยู่แล้วนะคะมีเป็นคนที่ รู้จักของคนทั่วไปอย่างนี้นะคะ เขามีความสุขความสมหวังในชีวิตอยู่แล้วนะคะ ในชีวิต ของเขาแล้วนะคะเขารักคุณเขาอยากมีได้คุณเขาอยากมีคุณนะคะ เขาช่วงนี้เขาแบบค่อนข้างจะ ติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับงานการเขาเฉลิมฉลองกัน ในแวดวงสังคมในแวดวงเพื่อนฝูงเขานะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในการกินอยู่อาศัยเขาช่วงนี้นะคะแบบว่า กินดีอยู่ดีนะคะ เขาแบบว่า มอบความรัก เป็นเรื่องสำคัญอยู่นะคะเขามองเห็นคุณน่ะรักครั้งนี้คุณกับเขานะคะ เขามองเห็นความสำคัญในตัวคุณอยู่ ความสมบูรณ์ของคุณและเขานะคะการเลี้ยงฉลองข่าวดีการแต่งงานแล้วคุณจะวางแผนมีบุตรกันก็ได้นะคะหรือ และงานมงคลอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะนั่นแหละค่ะจะแบบว่าจะเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยสองถ้วยอีกแล้วนะคะธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎจะเด่นนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เห็นไหมคะ มีสักขีพยาน สองถ้วยคุณรักคุณกับเขารักกันนะคะ ยังแบบว่าต้องการกันมั่นคงต่อกันอยู่นะคะ คิดถึงกันรักกันแบบว่าออกมาติดๆนะคะไพ่พลังงานวันนี้เรามาถามความรู้สึกเขาเขาคิดอะไรตอนนี้เขาคิดวางแผนจินตนาการถึงขั้นแต่งงานกับคุณเลยนะคะ เขารักคุณนะคะต่างคนต่างยื่นความรู้สึกดีๆให้กันเขารู้ว่าคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณเหมือนกันนะคะถึงจะมี คนมายื่นเสนอให้เขาแบบว่าเขาเป็นคนแบบว่า ดูดีนะคะดูดีดู แต่งตัวดีภูมิฐาน กินดีอยู่ดีอย่างนี้นะคะการงานมั่นคงอยู่แล้วนะคะสี่ไม้เท้าสามไม้เท้าคือการงานโดดเด่นในแวดวงสังคมเขาอาจจะเป็นแบบว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงสังคมเขานั่นแหละค่ะสองถ้วยออกมาอีกนะคะ คือเขาอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ สิ่งสองสิ่งระหว่างคุณกับเขานะคะแบบว่าให้เป้าหมายเดียวกันนะคะเป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดนะคะ คุณกับเขาแบบว่าเขารักคุณแบบจริงใจนะคะ เขาคนนี้นะคะถามถึงความรู้สึกเขาตอนนี้นะณตอนนี้นะคะพลังงานดีมากนะคะความรู้สึกเขาเขาเลือกคุณเขาต้องการคุณเขารักคุณแบบจริงใจจริงๆนะคะมีความซื่อสัตย์ ให้กันนะคะ มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ในความสัมพันธ์ของระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะเขามีมิตรแท้เขาเป็นคนรัก เพื่อนรักครอบครัวแล้วก็รักคุณ เขาแบบว่าเขาคิดว่าคุณเขาเจอคุณคุณคือคู่ชีวิตเขานะคะ โดดเด่นด้านนะความรักอยู่แล้วนะคะเขามองว่าคุณเป็นครอบครัวของเขาแล้วค่ะมีการมั่นหมายสมหวังในความรักครั้งนี้นะคะคุณกับเขานะคะติดสองใบเลยนะคะ เด็กถือ เขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะแอบตามชีวิตคุณอยู่นะคะว่า คุณเป็นยังไงในช่วงที่แบบว่า เขาคุ้มคิดแต่เรื่องทำยังไงดีจะได้ลงเอยกับคุณคิดถึงแต่คุณแบบว่านั่งเฝ้ามองรอคอยแต่คุณก็ได้นะคะ เขาแบบว่าโหยหาคุณมากนะคะแอบสืบแอบส่องรักคุณอายุจะแตกต่างกันก็ได้นะคะเขาอาจจะอายุเด็กกว่าคุณหรือคุณอาจจะอายุเด็กกว่าเขานะคะ แบบว่าเขารักคุณมั่นคงนะคะเขาอยากจะมาเติมเต็มอยากมอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะแบบว่าอยากมอบของขวัญให้คุณนะคะก่อนปีใหม่ก็ได้นะคะของขวัญคือขอแต่งงานก็ได้นะคะวันนี้นะคะ เจ็ดดาบเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หรือ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตนเองลับๆล่อๆแบบว่า คือสี่ไม้เท้าขยายด้วยเจ็ดดาบเจ็ดดาบเขายังเจ็ดดาบใบนี้เขายังแบบว่ากอดรัดแบบว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะเขายังแบบว่ากังวลเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ คือแบบว่า อยากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาอยากบอกความรู้สึก ถ้าสมมุติว่าเขายังไม่ได้บอกความรู้สึกกับคุณนะคะเขาอยากแบบว่า ไม่อยากซ่อนเร้นลับๆล่อๆอีกแล้วนะคะธาตุ ตุลกุลมิถุนนะคะธาตุลมนะคะ เจ็ดดาบแบบว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะคุ้มคิด ความมุ่งมั่นตั้งใจของเขานะคะการ แบบว่า เขาเป็นคนลึกลับซับซ้อนหรือเปล่าคะพลังงานของเขาคือแต่เขาแบบว่าเขาแบบจริงใจกับคุณนะคะที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบว่าเข้าถึงยากค่อนข้างมีกำแพงหรือเปล่าคะ อัศวินถือดาบ ลมตุลกุลมิถุนนะคะ มาแล้วนะคะตัดสินใจแล้วนะคะมาแบบว่า ชูดาบมาเลยแล้วก็มาวิ่งเลยนะคะนั่นแหละค่ะทนคิดถึงคุณไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าเขาไม่ให้สถานะไม่ให้ ความชัดเจนกับคุณนั่นแหละเขาแบบว่าคิดแบบว่าสงสารคุณก็ได้นะคะคุณแบบว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงที่อดทนต่อเขามากนะคะไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ว่าเขาจะยังไงคุณก็แบบว่าอดทนอยู่กับเขาได้จนแบบว่าสักพักหนึ่งก็ได้นะคะพลังงานของเขานั่นแหละค่ะเขาคุ้มคิดแบบว่า เขาได้ลองใจคุณหลายๆครั้งก็ได้นะคะไพ่วันนี้นะคะลองใจคุณว่าคุณแบบจริงใจกับเขาไหมเข้ามาแบบหวังอะไรหวังผลประโยชน์อะไรกับเขาไหมถ้าเขามีความมั่นคงในหน้าที่การงานกินอยู่กินดีอยู่ดีอย่างนี้นะคะเขาแบบว่า กลัว คนเข้ามาหลอกลวงเขาไม่จริงใจถ้าอายุยิ่งต่างแตกต่างกันเขายิ่งคิดหนักนะคะคิดมากกลัวคุณไม่เอาเขาอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ เนี่ยถ้าสมมติว่า หนึ่งดาบหนึ่งดาบคือว่า ตัดสินใจเร็วทำเร็วอย่างนั้นถ้าสมมติว่า เขาคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาใช่เขาพร้อมที่จะลุยแบบคิดเร็วทำเร็วถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เขาก็พร้อมที่จะแบบจะตัดจบอย่างนี้นะคะเพราะหนึ่งดาบกล้าได้กล้าเสียกล้าทำแบบเชื่อมั่นในตนเองนะคะ นั่นแหละค่ะเป็นแบบว่า หรือช่วงนี้เขาอาจจะไม่สบายหรือเปล่าคะ คือว่าหนึ่งดาบคือค่อนข้างจะแบบว่า เบื่อหน่าย บางทีบางครั้งเขานะคะความคิดของเขา เขาเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ที่แบบที่ว่าไม่ชัดเจน เขาก็อึดอัดเหมือนกันนะคะในความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมานะคะเจ็ดดาบแบบลับๆล่อๆแบบว่า ไม่มีสถานะอย่างนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะความรู้สึกเขานะคะ เขาอยากแบบว่าทำอะไรสักอย่างแบบให้เกียรติคุณ ให้คุณค่าของกับคุณนะคะ แบบว่า ยกยอคุณเป็นที่หนึ่งนะคะ คือว่าอยากแต่งงานเปิดเผยตัวตน ถ้าสมมติว่าคนไหนที่ยังไม่ได้เปิดเผยกับ ครอบครัวเพื่อนฝูง รู้กันแค่สองคน รู้แค่เฉพาะคนใกล้ชิดอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะเขาอยากจะพาคุณไปออกเดท ปีใหม่นี่แหละค่ะฉลองเฉลิมปีใหม่นี่ค่ะเขาวางแผนอะไรสักอย่างนะคะ บางพลังงานก็แบบว่า จะไม่ให้คุณรู้นะคะ วางแผนจะขอคุณแต่งงานก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะเขาจะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ เขาจะทำให้คุณแบบไม่คาด คิดไม่ถึงนะคะ คือแบบว่าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรอย่างนี้นะคะ คุณแบบว่า อยู่แบบไม่คาดหวังอะไรอย่างนั้นนะคะเขาแบบว่าจะแบบทำให้คุณแบบว่า ตกตะลึงไปเลยนะคะ สามเหรียญเนี่ยค่ะเขามั่นคงในเรื่องการงานเงินเขาอยู่แล้วนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คือแบบว่า มาครบทุกธาตุเลยนะคะ คือความมั่นคงสามเหรียญนะคะ คือบ่งบอกว่าการเจริญเติบโตในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาแบบเป็นนัก การวางประชุมวางแผนอะไรสักอย่างช่วงนี้นะคะ เขามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะ เขาจะลงมือทำอะไรสักอย่าง เขามีโชคด้านการเงินอยู่แล้วนะคะ เขา ช่วงนี้การเจรจาเขาจะมีโชคลาภเพราะว่าเขามีเสน่ห์ใน การเจรจาสื่อสารนะคะ เงินทองคล่องตัวจากงานของเขาพิเศษมีโชคเรื่องงานฟุกๆก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ หรือเขาอาจจะแบบว่าวางแผนให้คุณไปเจอแบบว่าให้เพื่อนคนที่ทำงานแบบว่า ติดต่อสื่อสารคุณแบบว่าวางแผนอะไรกันสักอย่างนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ลองดูนะคะก่อนปีใหม่นี่แหละค่ะ จะมีใครบางคนแบบว่าความรู้สึกเขาคิดถึงแบบไกลแล้วนะค่ะ อยากแต่งงานขอคุณแต่งงานเลยนะคะ ถึงคุณกับเขาจะแตกต่างกันเขามีเสน่ห์นะคะเป็นคนมีเสน่ห์แบบว่าคุณกับเขาแตกต่างสถานะ แตกต่างอะไรแตกต่างอายุก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะแต่คุณสามารถเข้าจูนเข้าหากันได้นะคะ คือแบบ มองคุณดีมากนะคะอยากแบบว่าแบบ อยากเปิดเผยให้แบบว่าให้คนอื่นรู้ว่าคุณกับเขาคบกัน อยากให้ความชัดเจนอยากมีความมั่นคงกับคุณเพราะว่าเขาขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะเขาคิดถึงคุณแบบว่า มาดูความ แนวโน้มสิคะว่าตกลงเขาจะยังไงดีขออีก5ใบนะคะว่า ไพ่ออกมาดีค่ะอยากเดินทางมามากเลยนะคะคิดถึงแบบอยู่ไม่ได้แล้วค่ะอยู่ไม่ติด ที่แล้วนะคะใจแบบว่าชิด กุ้ม ยังกอดรัดคุณไว้อยู่นะคะยังแบบไม่ปล่อยวาง นะ3ใบนี้ออกมานะคะ น่ะไพ่ความยุติธรรมออกมานะคะถ้าตุ ราศีตุลนะคะคือความยุติธรรมอย่างนี้นะคะเขาอยากจะแบบว่าเขาอาจจะเคย ผ่านการแต่งงานมาก็ได้นะคะคือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะเขาแบบว่า เขาเป็นคนรักความยุติธรรมแล้วเขาจะทำทุกอย่างให้ความกระจ่างให้ความยุติธรรมกับคุณอย่างสมมติว่าเขารักคุณคุณรักเขาเพราะ3ถ้วย2ถ้วยออกมา4ไม้เท้าออกมานั่นแหละค่ะเขาอยากทำอะไรให้ถูก ต้อง ตามประเพณีนะคะเข้า แบบว่า ให้ถูกต้องตามประเพณีนะคะเขาให้เกียรติคุณให้เห็นคุณค่าของคุณนั่นแหละค่ะแบบเขาพร้อมที่แบบว่า เนี่ยเป็น เป็นคิงถือถ้วยอยู่แล้วนะคะนั่งอยู่บัลลังก์ นี่ไม่ใช่ค่ะ นะคะอยากติดต่อสื่อสารเดินทางมามากนะคะมาแบบว่า เขาได้ตื่นรู้แล้วนะคะเขาได้หลุดพ้นแล้วนะคะเมื่อก่อนอาจจะแบบว่า เจ็ดดาบยังแบบว่าไม่กล้าเปิดเผยตัวตนของเขาเขาเข้าถึงยากก็ได้นะคะนั่นแหละค่ะเขาแบบว่า เขาเป็นคิงแล้วค่ะนั่งอยู่บัลลังก์แบบว่ามีลูกน้องบริวารเขามีหน้าที่การงานที่แบบว่า พอตัว พอประมาณนะคะนั่นแหละค่ะเขารักความยุติธรรมเขาจะกลับมาให้ความที่เขาแบบว่า ความรู้สึกเขาคิดไปไกลถึงแบบว่า นั่นแหละค่ะถึง พอออกมาสี่ไม้เท้าสามถ้วยสองถ้วยออกมา บอกให้เห็นเลยนะคะความมั่นคงเขาประชุมวางแผนอยู่นะคะแล้วอัศวินถือไม้เท้าอีกด้วยนะคะคือแบบว่า อดใจไม่ไหวแล้วนะคะไม่อยากจะรออีกต่อไปนะคะ แอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะแบบแอบมองแบบว่า ไม่ว่าคุณจะ ทำอะไรเขาก็รู้ว่าคุณทำอะไรแต่ละวันอย่างนี้นะคะพลังงานวันนี้นะคะคือเขาเป็นคิงถือถ้วยอยู่แล้วนะคะเขานั่งอยู่ในบัลลังก์เขาแบบอยู่ยังไงก็แบบว่า ถ้าสมมติว่าผู้ชายที่อายุมากกว่า40ปีขึ้นไปนะคะเขาเป็นคนที่แบบว่ามีจิตใจดีมีเมตตา ผู้ชายที่เขารักครอบครัวรักเสียงดนตรีนะคะอารมณ์อ่อนไหวเหมือนศิลปินอย่างนี้นะคะนักรักที่โรแมนติกนะคะ เขาเป็นคนเป็นนักรักที่โรแมนติกถ้ารู้คุณรู้เขาดีๆนะคะบางคนก็มีชีวิตรักที่ผิดพลาดและก็จมอยู่กับอดีตนั่นแหละค่ะเขาถึงไม่อยากจะว่า เจ็ดดาบบอกตัวตนของเขาเขาอาจจะจมปักอยู่กับอดีตที่ว่าเขาเป็นคนรักเพื่อน ถ้าเขามีความสุขเขาก็อยากจะให้เพื่อนเขามีความสุขอย่างนี้นะคะพลังงานของเขาเพราะว่าพื้นฐานของเขาแบบจิตใจดีอ่อนโยนเป็นนักรักที่โรแมนติกแล้วรักครอบครัวอีกนะคะนั่นแหละค่ะเขาคิดวางแผนอะไรสักอย่างนึงนะคะคอยดูกันนะคะบางพลังงานก็ แอบทำอะไรแบบว่าอยากให้ของขวัญคุณนะคะ เนี่ย เป็นเด็กถือถ้วยอีกแล้วนะคะเห็นไหมคะ คือ รักคุณนะคะรักแบบว่า ถ้าสมมติว่าเขาอายุ 25 ปีนะคะ อายุน้อยกว่า 25 ปีนะคะ มีการ ความคิดแบบว่าเขาพัฒนาการเริ่มต้นใหม่ในทางด้านอารมณ์ของเขานะคะ ความรู้สึกความสัมพันธ์ เขามีจิตใจอ่อนโยนนะคะ เขาค่อนข้างจะแบบว่า ว่านอนสอนง่ายนะคะ ถ้าอายุแตกต่างกันนะคะ มีทั้งอายุเกิน 40 มีทั้งอายุ น้อยกว่า 25 ปี เขาได้ปรับ ในด้านอารมณ์ของเขาแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาอายุเยอะแต่ เขาค่อนข้างจะเหมือนเด็กก็ได้นะคะ หน้าเด็กก็ได้นะคะ แล้วก็ความคิดเขาก็คล้ายๆกับบางทีบางครั้งก็เหมือนเด็กนะคะ แต่ เขาเป็นคนเข้าถึงยากนะคะ คนส่วนมากเขาจะมองเขาไม่ออกนะคะ ด้วยมาดเขาขรึม แต่ข้างในลึกๆเขาเป็นคนที่ positive คือแบบเป็นคนที่แบบว่าอ่อนโยน เนี่ยประสบความสำเร็จเขาอยากจะเดินทางมาติดต่อสื่อสารมานะคะ เพราะว่าหกไม้เท้าคือแบบ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทาง มีผู้ใหญ่ใจดีคอยอุปถัมภ์เขาอยู่นะคะนำทางเขาเขาจะช่วยในรักครั้งนี้ ถ้าเขาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดี หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางเขานะคะ The Fool The Fool เขาชอบแบบว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบว่าเป็นคนที่แบบรักอิสระรักแบบว่าไม่ยึดติดไม่ชอบกฎเกณฑ์ ชอบสันโดษชอบหลั่นล้า ชอบแบบว่าแสวงหาแบบพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ แบบว่า ยังเสียดายความโสดของตนเองอยู่นะคะ ยังแบบว่า ไม่อยากจะผูกมัดกับใครที่ผ่านมานะคะ แต่นานๆเข้าแบบว่าหลงเสน่ห์คุณหลงรักคุณนะคะจนไม่สามารถหลายๆ ครั้งเขาพยายามแบบว่า เขาเสียดาย กลัวคุณรับเขาไม่ได้ในด้านลบเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอยู่เป็นโสดมานานก็ได้นะคะ พลังงานของเขาเขาชอบท้าทายชอบการเสี่ยงชอบแบบว่า เผชิญภัยแบบว่าชอบหลั่นล้าหาความสุขเติมเต็มความสุขให้ตนเองแบบว่าไม่อิ่มไม่พออย่างนี้นะคะเขากินดีอยู่ดีอยู่แล้วนะคะเขาทำอะไรก็ได้ด้วยเขาเป็นโสดที่ผ่านมาพอมาเจอคุณเขาอยากหยุดอยู่ที่คุณนะคะ ความคิดเขาเปลี่ยนไปเมื่อเจอคุณนะคะ วันนี้นะคะ ความคิดเขานะคะเขาอยาก เป็นคนเจ้าเสน่ห์ เจ้าสำราญ เจ้าเสน่ห์และเจ้าชู้ด้วยที่ผ่านมาชอบหลั่นล้าอย่างที่ว่านั้นล่ะค่ะ เนี่ยช่วงนี้นั่ง ก้าวไม่ก้าวถ้วยนะคะ ต้องการคุณมาเติมเต็มนะคะ นั่งมองอยู่นะคะ นั่งชิดคุ้มชิดอยู่ มีเสน่ห์ก็จริงแบบ เจ้าชู้ก็จริงแต่คุณทำให้เขาแบบว่า ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ คุณแบบว่าทำให้เขาแบบว่ามาเติมเต็มเขา เขาเสียตัวตนของเขาไปแบบว่า ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ คุณทำให้หัวใจเขาเต้นแรงนะคะ มาแล้วนะคะ ทั้งอัศวินไม้เท้า ทั้งแบบว่า อัศวินถ้วย ยังไงก็ติดต่อมานะคะ คือ ไม่เกินอาทิตย์ ไม่เกิน ไม่เร็วๆเร็วนี้เร็วๆนี้ละค่ะ คือ มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาแต่ละคนนะคะ วันนี้เรามาเจาะลึกความรู้สึกของเขา เขาแบบว่าเขาคิดวางแผนวางอนาคตถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานนั่นแหละค่ะ ความรู้สึกเขาขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะ ที่ผ่านมาเขาแบบว่า ไม่ให้สถานะคุณแต่เขาก็รักคุณนะคะ คุณทำให้หัวใจเขาเต้นแรง แล้วก็เขาต้องการคุณ เขาอยากรู้ให้แน่ใจนะคะ ความรู้สึกลึกๆ ณ ตอนนี้ ณ เดี๋ยวนี้ ณ ตอนนี้คือว่าเขา คิดถึงคุณหนักมาก คิดถึงการวางแผนการมั่นหมายแต่งงาน อยากมีอนาคต อยู่ด้วยกันกับคุณ นั่นแหละค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อนะคะ เขาจะมาแบบไหน โรแมนติกไหม ไปฮันนีมูนไหม ความรู้สึกใน โรแมนติกนะคะ เขาคิดถึงคุณทีไรเขาแบบว่า แฟนตาซีจินตนาการเรื่องราวระหว่าง 18 บวกกับคุณอย่างนี้นะคะ คือแบบว่าเขาคิดแล้วเขาโรแมนติก เขาแบบมีความสดชื่น มีแรง มีพลังแบบว่า กระปรี้กระเปร่านะคะ ถ้าคิดถึงคุณทีไรนะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ คือคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในอดีตก็ได้นะคะ หรือคู่อดีตที่ผ่านมาคือ คู่อดีตแบบว่าเคยตั้งจิตอธิษฐานไว้ด้วยกัน อย่างนี้นะคะ ถึงเวลาคุณก็หากันเจอนะคะ ถึงเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็เหวี่ยงคุณเข้ามาหากันเองนะคะ ถ้าถึงเวลา ขอให้ปลดปล่อยพลังงานลบนะคะ คือว่า ปลดปล่อยตนเองก่อนนะคะ เคลียร์พื้นที่แบบว่าให้ตนเองแบบว่างว่างเปล่าแบบว่า แล้วก็พร้อมที่จะเติมเต็มรับแต่พลังงานบวกเข้ามานั่นแหละค่ะ คุณจะเชื่อมต่อคุณจูนเข้าหากันได้นะคะคุณจะสามารถเชื่อมต่อ ถึงกันได้อย่างนี้นะคะ ถ้าคุณแบบว่าทำแบบว่าปล่อยวาง ปลดปล่อยตนเองนะคะ คือคุณเข้าใจอยู่แล้วนะคะว่า การที่เราแบบว่าอยู่พื้นที่ของตนเองนิ่งแล้วก็แบบว่ามีความสุข แบบ ไม่ซีเรียสนะคะแบบว่าสบายๆแบบว่ามีอะไรทำก็ทำอย่างนี้นะคะคุณจะอย่างนั้นนะคะคุณได้ปลดปล่อยตนเองแล้วนะคะคือ รักของคุณไร้เงื่อนไขก็ได้นะคะพลังงานวันนี้นะคะ ความหลงไหลเห็นไหมคะ คุณมีความดึงดูดความหลงไหลเขาแบบว่า หลงเสน่ห์คุณนะคะเขาแบบว่าคิดถึงคุณทีไรเขามีแรงกระปรี้กระเปร่าอย่างเรื่องอย่างว่านะคะ ถ้าคุณมีความลึกซึ้งต่อกันแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะคุณจะเชื่อมหากันได้นะคะพลังงานของคุณถ้าคุณสมมุติว่าคุณคิดถึงเขาเขาก็รับรู้ได้ถ้าเขาคิดถึงคุณคุณก็รับรู้ได้นะคะคุณจูนเข้าหากันนะคะถึงคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่คุณก็สามารถความรู้สึกแบบว่าเหมือนกับอยู่ใกล้กัน ทุกวันทุกนาทีอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณแบบว่าสามารถจูนเข้าหากันนะคะไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนยังไงคุณก็สามารถแบบว่า ส่งความแบบคิดถึงส่งความแบบว่า ดึงดูดต่อกันนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะบ๊ายบายค่ะ